หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
อ้าวสวัสดีครับน้องบิง หนูจะเล่นน้ำตรงนี้เหรอ จริงเหรอ ตรงนี้เหรอริมแม่น้ำแควแบบเนี้ย เราเล่นน้ำแรงนะ หนูมีชูชีพหรือเปล่า หรือว่าหนูว่ายน้ำเป็นแล้ว พ่อแบงค์มีสระว่ายน้ำ เราไปเล่นสระว่ายน้ำไหม ที่นี่นะครับ River Kwai Resotel มีสระว่ายน้ำด้วย ที่จังหวัดกาญจนบุรีเราไปดูกัน ไปทางนี้นะครับบิง โอ้โห น้องบิงเกือบจะกระโดดน้ำนะครับทุกคน แต่ว่าเราไม่มีชูชีพพ่อแบงค์จะพาไปสระว่ายน้ำสระน้ำตื้นมีสระเด็กไหมบิง โอเค งั้นถ้าสระเด็กอ่ะไม่ต้องใส่ชูชีพก็ได้ เพราะว่าบิงยืนถึง แล้วน้องบิงก็เรียนว่ายน้ำมาแล้วที่โรงเรียนน่ะ เขาบอกว่าสระว่ายน้ำอ้าวมีสองสระเลยนะ มีสระว่ายน้ำหนึ่งแล้วก็สระว่ายน้ำสองเราไปสระไหนดีสระหนึ่งไหมสระหนึ่งไปทางนี้ไปครับ โอ้โหเขาวิ่ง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 บิงไหวครับทุกคน บิงวิ่งเร็วมากอุ้ยบิงพ่อพ่อเจอแล้วสระน้ำอ่ะสระว่ายน้ำที่นี่เป็นสระว่ายน้ำสีเขียวมรกตเลย เราเจอทางลงน้ำแล้ว
พี่เห็นสนามยัง
เห็นแล้วเห็นแล้วสระน้ำอยู่ตรงนี้ ได้เวลาลงน้ำแล้วครับ บิงจะลงสระไหน
ลองใส่เลข
สระเด็กเหรอโอ้สระเด็กบิงลงได้ เพราะว่าสูงแค่หกสิบเซนเอาเลยครับ บิงจัดการทำไงดีถอดรองเท้า
พ่อยังไหม
หนึ่ง หนึ่งสองสามอ๋อนึก
พ่อยังไหม
พ่อลงสิโอ้โอ้โอ้สีเขียว แค่นี้เหรอโอ้แล้วหนูชอบไหมโอ้โห
พ่อยังไหม
พ่อลงด้วยได้ไหมล่ะ
พ่ออยากแค่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อยากอยากดูพ่อว่าว่ามันมันจะเท่าไหนอ่ะ
เออถ้าพ่อลงพ่อจะสูงเท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่
งั้นเดี๋ยวพ่อวางของก่อน น้องบิงทำอะไรนะหนูจะทำอะไร
กระโดด
กระโดดน้ำตุ้มเหรออ่ะหนึ่งสองสามตุ้มโอ้โหน้องบิงหนูเก่งจัง
พ่อเดี๋ยวหนูจะว่ายน้ำไปหาพ่อนะ
ฮะหนูหนูว่ายน้ำเป็นยัง เป็นแล้วเหรอมาหนึ่งสองสามโหน้องบิงดำน้ำนี่เองอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกทีนึงอีกทีนึงให้ถึงเลยโอเคถึงแล้วเก่งมาก <laughs> บิงน่าลุกน่าลุกปะ
ค่ะ
<laughs> จ๋าโอ้ย <laughs> เราไปสระนู้นกันไหมมีมีอีกสระหนึ่งไปไหมไปไหม
ลอง ค่ะ หนูลองยืนนะ
อ่ะลองยืนสิ
ลองยืนค่ะหนู
โอเคไปลองลงสิลึกไหมบิงสระเนี้ยมาลองดูลองดูระวังนะอย่ากระโดดนะ
โอเค
ลองค่อยๆดูลึกไหมหูลึกลึกยืนไม่ถึง
แป๊บนึง
ยืนถึงไหม โอ้โหเกือบมิดเลยอะยืนถึงไหม เดินมาหาพ่อสิ
แป๊บนึง
ถึงไหมขย่งได้ไหม
เสียงได้
อ่ะเดินมาหาพ่อ
พ่อพ่อมาแก้นิดนึงได้ไหม
มาเร็ว มาหนึ่งสองสาม
ใช่
เออเดินได้นี่นะไม่ต้องทำอะไรเลย มันเดินได้ นี่ครับทุกคนเดี๋ยวพ่อแบงค์จะพาไปเก้าอี้ ตรงนี้มีเก้าอี้นั่งเก้าอี้นั่งสำหรับเด็ก
เอ้ ย ร่างได้เลย
มีที่นั่งยัง
นี่
โอ้
ถ้าถ้า
นั่งได้ด้วย
ถ้ายืนอะมันมันจะให้ถ้าถ้าจะยืนธรรมดามันจะสูงเท่านี้ถ้ายืนธรรมดามันจะสูงเท่านี้
ไหนโหพอดีคอเลยเหรอ แล้วถ้ายืนแบบเขย่งอ่ะโอ้โหเขย่งอะสูงเลยเหรอ
ขย่งขย่ง พ่ออยู่ไกลๆหนูจะดำน้ำไปหา
จริงป่ะ
จริง
มาให้ถึงพ่อนะ
โอเค
มาพ่ออยู่แค่นี้เลย
อ้า
พ่อพ่อมาไกลเลยอ้าวพร้อมยังเด็ก หนึ่งสองสามมา โอ้โหโอ้โห
หนูไม่
โดนปาก
เห็น
เก่งจังเดี๋ยวนี้หนูไปฝึกเรียนว่ายน้ำมาจากโรงเรียนเหรอ
พ่อพ่อมามาแข่งกันนะมาแข่งกัน ดำน้ำ
หนึ่ง
ใครออกคนสุดท้ายคนนั้นชนะ
หนึ่งสองสาม โหบิงนานมาก โหบิงขึ้นที่หลังพ่ออีกอะ
จริงเหรอ
เออมันบิงดำนานจัง
ก็ก็ตอนตอนหนูหายใจไม่ออกหนูจะอย่างเงี้ย
มี มีหนึ่ง สองสาม ตูมเฮ้ย บิงยืนได้เปล่า <laughs> บุกแล้วสนุก
พ่อพ่ออยู่ใกล้ๆแต่หนูจะว่ายน้ำไปหา
อ่ะหนูขึ้น
ห้าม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 เลยตรง
เอาตรงนี้ก่อนแค่ตรงนี้พอหนูขึ้นก่อนขึ้นแล้วกระโดดแล้วก็มาหาพ่อไปขึ้นบันได หนึ่งสองสาม โอ้มามาอีกนิดนึงอีกนิดนึงถึงยังถึงยังถึงแล้วเก่งมากน้องภูมินกับน้องเจมี่จะแข่งว่ายน้ำครับใครมาถึงมือพ่อแบงค์ก่อนชนะ ฟังสัญญาณนะนับหนึ่งถึงสามแล้วค่อยกระโดดนะหนึ่ง สองสาม มาเลยอึ๊บอึ๊บโอ้โหโอ้น้องเจมมี่ไวมากโอ้โหใครจะตีมือใครตีมือ โอ้ โห ทุกคนน้องเจมมี่มาถึงก่อนนะแต่น้องพักตีมือก่อนอ่ะเอ้ยน้องภูมินอ่ะ <laughs> น้องเจมมี่ลืมตีมืออ่ะเนี่ยมืออยู่อย่างเงี้ยเนี่ยยังไม่ได้ตีมือเลย <laughs> น้องบิงก็มาถึงเหรอเฮ้ยน้องบิงก็มาไวนะน้องบิงมาทางไหนเนี่ย อ๋อน้องบิงเดินมาแล้วถ้าแล้วถ้าดำน้ำกันไหมเราดำน้ำกับพี่ๆได้ไหมบิงลองไหม มาพร้อมไหมครับ นับหนึ่งถึงสามก่อนนะครับแล้วค่อยดำ อ้าวหนึ่ง สองสาม เอาละครับเอาละครับใครจะชนะครับโอ้คนนั้นคนนั้นยังไม่ดำโอ้สองคนนี้โอ้บิงบิงดำนานเหมือนกันนะโอ้บิงขึ้นมาแล้วโอ้เหลือสองคนน้องบิงน้องบิงแพ้แล้วเหลือสองคนนี้ใครจะแพ้ ใครจะแพ้โอ้โหอุ้ย เฮ้ยขึ้นพร้อมกัน อุ้ย ขึ้นพร้อมกันเลยเดี๋ยวเราจะโยนก้อนหินลงไปในน้ำนะครับแล้วให้น้องๆแข่งกัน
ไม่ ไหม
ดำน้ำแล้วก็หยิบไม้ได้หนึ่งสองสาม ใครจะหยิบก้อนหินได้ก่อนครับได้แล้วคนนั้นได้อ่ะ ได้ยัง คนนี้ได้ คนนี้ได้แล้ว โห น้องเจมี่เก่งมาก น้องเจมี่ได้เอาอีกครั้งหนึ่งนะ
เก่งอ่ะ
อีกครั้งหนึ่งนะแล้วตานี้เป็นตาตัดสินเราจะไม่ต่อกันแล้วเราจะต้องให้คนนี้ถอดแว่นออก
โอเค
จะได้เหมือนกันอ่า ไม่มีแว่นเหมือนกันตอนนี้ถ้าใครชนะก็คือชนะเลยนะห้ามห้ามร้องไห้นะโอเคไหม
คน
นี่นี่คือก้อนหิน
หนูไม่ร้องไห้หรอกเพราะหนูชนะแล้ว
จริงไหมถ้าแพ้ล่ะ
ไอ้
ถ้าแพ้ห้ามร้องนะ
ไอ้
หนึ่ง สองสาม
เล่นอะไรนะไอ้ไม่เอาเลยจะไม่อยากเอาเลย
ทำไมอ่ะ
เฮ้ย ใครใครเอาเองอ่ะ
ใครชนะ เจมี่ชนะเหรอเอ้ยภูมินเหรอ อ้าวยังไม่มีใครได้ไปเร็วไปเอามา ถึงแล้วที่พักของเราที่ระเบียงมีอ่างน้ำด้วยครับที่นี่มองเห็นวิวแม่น้ำแควด้วยตกแต่งสวยงามห้องกว้างขวางสามารถมาเป็นครอบครัวเหมือนบิงไบค์ได้เลยรีสอร์ทธรรมชาติสุดชิลริมแม่น้ำแควที่นี่ River Kwai Resotel กาญจนบุรีเป็นที่พักกลางป่าทั้งสงบและสบายมีกิจกรรมให้เล่นมากมายล่องแพ เดินเล่นสวนปาล์มหรือจะไปเข้าถ้ำละว้าก็มีที่พักสวยสไตล์บาหลีสายถ่ายรูปห้ามพลาดเลยโอเคทุกคนงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงไบด้วยนะบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายบิงไบ